คุณเอมท่านทำธุรกิจของท่านดีอยู่แล้วสามีสามีท่านก็ ผมว่าท่านก็ smart อยู่แล้วหล่ออยู่แล้วถ้าถ้ากระแสสังคมเชียร์คุณพงษ์ดังๆมากๆนะออกมา แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะไปเจรจา <laughs> ไปขอ ขอคุณแม่ขอภรรยาก็คุณหญิงท่านก็เป็นคนที่ ใจแข็งนะแล้วก็จริงๆก็ต้องถือว่าผลกระทบที่มีกับครอบครัวท่านเนี่ยก็เป็นเรื่องที่รุนแรงท่าน นายกหญิงซึ่งขึ้นมาเป็น นายกรัฐมนตรีท่านจริงๆท่านก็ไม่อยากให้อยู่แล้ว ผมยังยืนยันมาตลอดว่าสสส่วนใหญ่อะยังอยู่ ผมเรียนยืนยันนะครับว่าสิบล้านกว่าเสียงของพรรคเพื่อไทยเป็นสิบล้านกว่าเสียงที่ ที่มั่นคงนะครับถูกกระทำถูกรัฐประหารมาตลอดสิบล้านเสียงนี้ไม่เคยแปรปรวนผมไม่เชื่อนะผมคิดว่าคราวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่เป็นที่หนึ่งกับที่สองถ้าจะพลาดไปบ้างก็เป็นที่สองผมเชื่อว่าจะ ออกมาดีที่สุด